ภายในวัดในโรงแห่งนี้ยังมีวิหารที่มีศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังมีพระบรมสารีริกธาตุอันแสดงให้เห็นถึงร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาที่แผ่ขยายเข้ามาสู่ชุมชน วิหารวัดในโรงเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีซุ้มหน้าต่างด้านละ2ช่อง ทุกช่องมีปูนปั้นรูปเครื่องสวมศีรษะของตัวละครนอก โดย2ช่องหน้าประดับปูนปั้นรูปกระบังหน้า และ2ช่องหลังประดับปูนปั้นรูปหูกระต่ายขี้รัก
เท่าที่อาตมาได้ทราบอุโบสถกับวิหารนี้สร้างในยุคใกล้เคียงกัน ก็เมื่อปีพ.ศ. 2403 วิหารนั้นจะมีลักษณะเฉพาะ คือภายในนั้นจะเป็นพระพุทธไสยาสน์หรือเป็นพระนอนองค์ใหญ่ แล้วจะมีประตูเฉพาะด้านเดียวเขาเรียกว่าวิหารมหาอุด
ภายในวัดในโรงแห่งนี้ยังมีมณฑปซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศศรีลังกา
วัดนายโรงได้มีการจัดสร้างมณฑปเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพราะเมื่อปี 2556 นั้นทางวัดได้รับการมอบถวายพระบรมสารีริกธาตุจากพระมหานายกะของประเทศศรีลังกา อมรปุรนิกาย คณะกรรมการจึงได้มาจัดสร้างมณฑปขึ้นมา
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ขจรไกลไปทั่วทุกแห่งหน การสร้างวัดสร้างเมืองเพื่อให้ชุมชนได้อยู่ร่วมกันตามประเพณีวิถีชีวิตที่ดีงาม จึงควรสืบทอดถึงรุ่นหลานต่อไป